สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาดู Game บน Facebook นะครับ Game ไหนน่าเล่น Game ไหนน่าลองครับ Game แรกเรามาดู Game นี้ครับ Headshot นะครับจะเป็นยังไง ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ โอ้ Headshot น่าสนใจ ให้เลือกปืนใช่ไหม ก็ โอ้ Join a Channel Quick Start นะครับลองดูครับ จะเล่นยังไง มันโหลดนานนะใครสนใจมาเล่นได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วย มี Game มาแนะนำเรื่อยๆนะครับ Short go go โอ้ เดินเดิน ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรอ๋อแนะนำ อีสัตว์ยิงไม่ทัน ได้ละ เอ้า โอ้ โอ้ ระเบิดคิวสเปซ โอ้ ไปครับ โอ้ยสัตว์
Fire in the hole!
เอามึงไปไป เอาเอาเอา อุ้ยสัตว์สัตว์สัตว์ โอ้ โอ้เจอระเบิดระเบิด มั่วมั่วมั่วตายสัตว์ ลงไปไหมไปไหม โอ้ โอ้โหมันโกงหนูวะ ประมาณนี้นะครับ ไม่พอ หอมปากหอมคอ ก็เหมือนเคาน์เตอร์ เหมือน เชดโยไวแบงอะไรประมาณนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ขอบคุณครับ